มาครับเพื่อนๆพามาเลือกอีกหนึ่งเซตครับสำหรับเจ้า Smart Cab หน้าหมูป่าเขี้ยวเงินครับเพื่อนครับและที่สำคัญมีอยู่ 2 คันนี้คนละปีนะคันนี้ปี 22 ครับผมแจ้งราคาไปเลย 399,000 บาทและคันนู้นนะครับคันที่ไม่มีแคลรี่บอยคันนั้นเป็นปี 20 ขายอยู่ 379,000 อ่ะมาดูว่าคันนี้น่าซื้อไหมเพื่อน ทะเบียนนี่นะ 6485 เพื่อนดูคานนะ นี่น็อตเดิมนะ เดิมมากนี่ ไม่เคยแกะนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้านะ นี่ รถเพิ่งมาถึงนะผมขออนุญาตส่วนกลางเอากุญแจมารีวิวให้ก่อนนะครับนี่เดิมมาก เพราะว่าเขาจะนำไป เคลมให้นี่ไหมกันชนหน้าบางคนหน้าที่เขามีไฮไลท์สีเพื่อนเนี่ยอันนี้เขาจะไปทำสีให้ใหม่เลยโดยที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนนะคันนี้เป็น 2.4 Entry ปี 22 ไมล์เลขมาอยู่ 116,000 กว่ากิโลเมตรเพื่อน ซื้อได้ครับผมบอกเลย399ราคาดีเลยนะครับอ่ะยางครับยางเป็น ยางไทยเพื่อนก็2 215 65 R16 นะ ยางเป็น โอ้โหยางยังเพื่อนๆดู ใหม่อยู่เลยนะครับใหม่อยู่เลยปีใหม่ปี25จริงๆด้วย ยางปี25มีแค่รีบอยทรงเสมอเก่งนะเพื่อนนะคันนี้ มาดูภายในครับ ผมบอกเลยแต่ละเซตที่ผมเลือกมาเนี่ยดูเพื่อนไม่มีเบาะช้ำมีเบาะขาดเลยนะครับ กุญแจได้มาครบเพื่อนอ่ะมาดูเลขไมล์ 116,000 กับ 781 กิโลเมตรเพื่อน หน้าจอเป็นหน้าจอใหม่แล้วนะนี่ปี 22ยังได้หน้าจอนี้แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าแถมไปด้วยนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 สปีดนี่สวยๆภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้ นี่เพื่อนดู โครงสร้างนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีแกะนะครับ เพื่อนครับดูครับ นี่ครับ นี่แหละครับคือรถคุณภาพที่ผมพยายามคัดสรรมาให้เพื่อนได้มีโอกาสได้เลือกนะไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดใดอำเภอไหนบ้านไหนนะครับ อยู่อำเภอใดเนาะ ได้เบิร์ดครับพี่น้องครับไงเห็นไหมเพื่อนดู สีแห้งๆแคลรี่บอยทรงเสมอเก๋งครับแล้วก็ที่สำคัญคือสภาพดีมากนะครับกันชนเสริมท้ายยังดูดีอยู่เลยเพื่อนมีบุบนิดๆหน่อยลักยิ้มนะอันนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนคันนี้น่าจะเป็นรถช่างนะเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีกล่องตัวนี้ยึดไปกับ ตัวแคลรี่บอยเลยนะครับอันนี้เอาไปเลยนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ากุญแจมีไหมนะ <laughs> ก็มาดูนี่เห็นไหมท้ายเดิมมากเพื่อน โคตรเดิมอ่ะเนี่ยนะครับ เนี่ยไม่เคยแกะเลยนะครับ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งคันเพื่อนๆ399ครับ ซื้อได้เพื่อนสภาพนี้ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็สะอาดสะอ้านขนาดนี้คันนี้ยังเอกสารยังไม่มาผมให้ดูเบลเลย นี่ดูปีมาเลย เนี่ยเพื่อนๆปี20เห็นไหม2022เห็นไหมนี่ ของแท้นี่ของแท้นี่แหละคือหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นาของจริงครับ ก็คันนี้ 399,000 บาทซื้อได้ครับเพื่อนซื้อรถนี่เด้อ มาอีกคันนึงครับเป็น กระบะที่ไม่มีแคลรี่บอยเพื่อนคันนี้เป็นปี 20 นะ ไมล์อยู่แสนกับ 1,000 2.4 รองท็อปเป็นตัวมิดนะ เป็นรุ่นมิดนะครับ 2.4 รุ่นมิดนะครับ 379,000 ทะเบียนนี้ 6228 เพื่อนๆนี่เพื่อนๆดู คานเดิมๆนะครับ เดิมๆนี่สภาพตามที่เห็นเลย 2.4 ดีเซล 150 แรงม้านะเพื่อนนะ โอ้โห นี่ฟิตๆเลยครับ สุดยอด ใครเอาไปใช้งานต่อนี่ ยาวๆเลยเพื่อนเนี่ย ยาวๆเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน อันนี้คือ ยังไม่ได้ส่งปรับสภาพเช่นกันนะเพื่อนนะ คันนี้ได้ยางเป็นยางมิชลินด้วยเพื่อนเนี่ย 215 65 R18 นะครับ ยางใหม่ๆอยู่เลยเพื่อนเนี่ย ใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ เป็นแม็กหน้าดิดหลังดำนะ อ่ะมาดูภายในครับคันนี้ นี่เบาะมีการใช้งานนิดหน่อย ยุบนิดหน่อย แต่ว่าสภาพยังดีนะเพื่อนนะกุญแจเบื้องต้นมี1ชุดก่อนนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ ดูเลขไมล์ครับ100,000 กับ 1,000ครับ663 กิโลเมตร ตัวมิดจะได้พวงมาลัย multifunction แล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยมันพวงมาลัย multifunction นะครับ ที่เราเห็นเนี่ย นะครับ ก็คือจะมีควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธนะครับอันนี้ตั้งค่าตัวหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอปี 20 จะได้จอขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 สปีดครับ ภายในยังดูดีสะอาดมาก โอ้โหเพื่อนๆนี่ เดิมมาก นะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ตามที่เพื่อนเห็นเลยครับ ตามที่เพื่อนเห็นเลยครับ เพื่อนดู เพื่อนดูแชสซีแห้งๆครับ เรื่องช่วงล่างไม่ต้องห่วงนะเพื่อนนะเพราะเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตามระยะเขาอยู่แล้วนะ ตามระบบรถเช่านะเพื่อนนะ กันชนเสริมท้ายยังใช้ได้ครับเพื่อนๆนี่ liner สวยๆเลยนะครับ liner สวยๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งคัน 379,000 ที่ตัวรองท็อปด้วยนะครับเพื่อนก็ อยากได้คันไหนก็กิ้งกังมาเพื่อนอ่ะนี่ ปี 2020 ครับ ทะเบียน2 6228 นะครับกรุงเทพมหานคร กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้าลำดับที่ 1 ครับ ก็เป็นอีก 1 เซต 2 คันนะเพื่อนนะ เอามาให้พวกเราได้มีโอกาสได้เลือกรถสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่อำเภอบ้านจังหวัดไหนของประเทศไทย ซื้อได้ทั้งนั้นเพื่อนเอ๋ยซื้อสดไม่มีบัตร7%เสียค่าโอน 3,000 บาท ใครอยากได้เช่นนี้ คันไหนทักมา สวัสดีครับ